ครับเพื่อนๆ ตะกี้ผมก็อธิบายเรื่องการเพิ่มน้ำไปแล้วเนาะ วิธีการเพิ่มน้ำเนี่ยครับ คือน้ำมันจะไม่ไหล เขาก็จะมารวมตัวกันครับ นี่เริ่มเยอะขึ้นแล้วครับผม ก็เดี๋ยวก็อาจจะเพิ่มน้ำขึ้นไปอีกนะครับ เพื่อป้องกันการแออัดนะครับผม นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม ผมก็จะใช้ โอ้ย ใช้เขาเรียก บ้านผมเรียกมุ้งเขียวเนาะ มุ้งเขียวมันจะเป็นตาข่ายเขียวๆนะครับ นะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวมันจะพัน ผมจะเอามาพันตรงนี้นะครับ ตรงนี้เพื่อเวลาระดับน้ำมันถึง 30 เซนครับ อยู่ประมาณนี้เนาะ คราวเนี้ย ไอตัวเขามันยังเล็กอยู่นะครับ เขาจะรอดออกได้นะครับ ก็ใช้ตัวนี้พันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอน้ำฝนตกหรือว่าระดับน้ำมันท่วมมาเนี้ย มันก็จะซึมออกได้ โดยที่ลูกอ๊อดไม่ออกไปข้างนอกนะครับผม นะครับ ก็ใช้ผ้าตะข่ายมุ้งเขียวนะครับ พันไว้นะครับผม ก็คือจะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ พอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวป้องกันน้ำนะครับ ป้องกันน้ำท่วมนะครับผม โอเคครับ